สวัสดีค่ะ พามาชมกุหลาบขาวนะคะ วันนี้บานแล้วค่ะ แต่ก่อนจะชมกุหลาบขาวนะคะ ชมคนปลูกก่อนนะคะ <laughs> เราจะไปเซลฟี่กับกุหลาบขาวนะคะ คลิปนี้สำหรับ ชมโดยเฉพาะชมดอกไม้นะคะ เป็นคลิปรวมดอกไม้แล้วก็ต้นไม้ค่ะ ที่เราปลูกในสวนนะคะ เราไปชมกันเลยค่ะ ตอนนี้ นางแบบก็กำลัง ขอเซลฟี่ก่อนดอกไม้นะคะ แป๊บหนึ่งค่ะ แดดก็ร้อนนะคะ 2-3 วันมานี้ไป ถ่าย ต้นไม้ค่ะ นางแบบดำปีเลยค่ะ คือตากแดด แดดร้อนจัดมากเลยค่ะเพื่อนๆ มาแล้วค่ะ กุหลาบขาวนะคะ บานแล้วนะคะวันนี้ สวยละมุนมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ นานๆบานทีก็จัดหนักๆหน่อยค่ะ จัดไปค่ะ ละมุนมาก เมื่อกี้แอบดมแล้วค่ะ หอมสุดๆเลยค่ะ หอม หอมแรงอะค่ะ เขาบอกว่าถ้าดมคาต้นก็จะขึ้นหนอนใช่ไหมคะ ก็ไม่เป็นไร ขึ้นก็ขึ้นค่ะ เพราะว่า อดไม่ได้อะค่ะ มันสวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆชมอีกรอบค่ะ โอ้สวยค่ะ นี่อัญชันนะคะ อัญชันเขาขึ้นเองค่ะ คือแบบว่า คือเขาห้อยอย่างเงี้ยค่ะ มันสวยก็เลยขอเซลฟี่หน่อยนะคะ อีกรอบหนึ่งค่ะ ก็เขาสวยอะเนาะ ก็จัดไปค่ะ ช่อนี้นะคะ นานนะคะ กว่าจะบานหลายเดือนนะคะทิ้งนานเลยค่ะ อันนี้อัปเดตนะคะ วันที่ 26 ธันวาคมค่ะ 2566 นะคะ ขอเซลฟี่กับ กุหลาบขาวหน่อยนะคะ กับต้นไม้ในสวนค่ะ ดมดมค่ะ ดม ดมให้จุใจเลยค่ะ อันนี้ข้างนอกนะ ในสวนเราจะมีแคร่ไม้ไผ่นะคะ ไว้ต้อนรับเพื่อนๆนะคะ ใครมา เที่ยวชมดอกไม้ก็จะมีส้มตำเลี้ยงด้วยนะคะ แล้วก็จะมีกระถินในต้นค่ะ ดกมากค่ะ กินไม่ทันค่ะ มาช่วยกินหน่อย ว้าว บรรยากาศสุดๆเลยค่ะ ลมเย็นสบายค่ะเพื่อนๆ ปลูกต้นไม้เยอะๆนะคะ ก็ช่วยฟอกอากาศให้เราค่ะ โดยเฉพาะ ต้นลิ้นมังกรนะคะ นี่ค่ะ ปลูกในร่มก็ได้นะคะ แยกหน่อไปใส่กระถาง แล้วก็ไปตั้งไว้ในบ้านค่ะ เขาจะดูดซับสารพิษให้เราค่ะ ทำให้อากาศบริสุทธิ์นะคะ ฝุ่น PM ก็จะน้อยลงอะค่ะต้นกวนอิมค่ะ ผักชีค่ะพี่ลินปลูกนะคะ เอาไว้ต้มยำค่ะ ไม่ต้องซื้อนะคะ แบบ ปลอดสารนะคะ นี่ต้นวาสนานะคะกำลังงามค่ะ อันนี้มะยงชิด นี่พริกค่ะพริกสด นี่เลยนะคะ งาช้างค่ะว่านงาช้างว่านมงคลนะคะ ตอนนี้โตอวบใหญ่เลยค่ะ อวบสวยมากนะคะ ว่านงาช้างค่ะ เดี๋ยวขอเซลฟี่กับว่านงาช้างหน่อยนะคะ สวยจริงๆค่ะ คนรักต้นไม้อะค่ะ ขอนิดนึงนะคะ มันมีความสุขอะค่ะ ถ้าได้ เห็นสีเขียวๆใบไม้อะค่ะ มันสวยอะค่ะ ชอบตั้งแต่เด็กนะคะ ชอบมาก เซลฟี่กับต้นไม้ค่ะ โอ้เนี่ยค่ะ วันนี้พุดตานนะคะ บานสีชมพูนะคะ เพราะว่าเซลฟี่ตอนบ่ายๆนะคะ เช้าๆก็จะเป็นสีขาว วันนี้บานไม่เยอะค่ะ บานประมาณนี้ค่ะ พี่ลินขออีกนิดนึงนะคะนางแบบค่ะนางแบบต้นไม้ค่ะ <laughs> นางแบบถ่ายกับต้นไม้ อ๋อนี่ในป่าพุตานนะคะ นางแบบนางแบบ เห็นกล้องแล้วไม่ได้ค่ะ ชอบมาก แดดร้อนก็สู้นะคะ สู้สู้ ดำก็ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชมนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ